มาพัฒนา Self Awareness กันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราขอนำประเด็นในเรื่อง Self Awareness มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงพอจะเคยได้ยินคำว่า Self Awareness กันมาบ้างแล้ว ไม่มากก็น้อย แต่เผื่อสำหรับท่านใดที่เคยฟังที่นี่เป็นครั้งแรก เรามาทำความเข้าใจกับความหมายของ Self Awareness กันสักหน่อยค่ะว่า มันคืออะไร และมันมีความสำคัญอย่างไรกับตัวเรากันบ้าง รวมไปถึงทำไมเราจึงควรเรียนรู้เกี่ยวกับ Self Awareness Self Awareness ถ้าแปลกันง่ายๆค่ะ ก็หมายถึงการรู้จักตัวเอง ซึ่งไม่ใช่แค่รู้จักเฉยๆ เพราะมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราก็รู้จักตัวเองอยู่แล้วนี่นา แต่การรู้จักตัวเองในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งไปกว่านั้น ตรงที่ว่า มันคือการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างถ่องแท้ รู้ว่าตัวเรานี้คิดอะไร รู้สึกอย่างไร รู้ว่าเพราะอะไรเราจึงเกิดอารมณ์ความรู้สึกนั้นๆ ในขณะนั้น เกี่ยวกับเรื่องนั้น เรียกว่า รู้ตัว รู้อารมณ์ และรู้สาเหตุของมันนั่นเองค่ะ ทั้งๆที่เราน่าจะรู้จักตัวเองกันดีอยู่แล้วทุกคน แต่คำถามก็คือ มีใครที่เคยคิด หรือเคยรู้สึกสงสัยในตัวเองกันบ้างหรือเปล่าคะว่า จริงๆแล้วเราเก่งอะไรกันแน่ เราเหมาะกับการเรียนอะไรกันแน่ ตัวเรานี้มีจุดแข็งในเรื่องอะไร เรามีจุดอ่อนอย่างไร และทำไมเราจึงมีจุดอ่อนแบบนั้น เรามีความเชื่อเกี่ยวกับอะไรอย่างไร และทำไมเราจึงมีความเชื่อแบบนั้นๆ ต้องบอกไว้ตรงนี้จริงๆค่ะว่า มันเป็นคำถามที่ไม่มีใครให้คำตอบที่แท้จริงกับคุณได้เลย นอกจากตัวของคุณเองเท่านั้น ตัวของคุณเองเท่านั้นที่สามารถจะเป็นผู้ค้นลึกลงไปในตัวเอง และบอกกับตัวเองได้ว่าคำตอบของคำถามเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่เราคิดว่าคือตัวตนในแบบของเรา คือสิ่งที่เราเป็นๆกันอยู่ในขณะนี้ จริงๆแล้วมันคืออะไร ทำไมเราจึงเป็นอย่างนี้ คงต้องบอกว่ามันเริ่มต้นมาตั้งแต่เราเกิดแล้วล่ะค่ะ ว่าการที่เราก่อเกิดมาเป็นตัวเป็นตนนั้น เราได้ค่อยๆปลูกฝังและก่อร่างสร้างนิสัยและรูปแบบความคิดมาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว เริ่มจากสภาพแวดล้อม การเลี้ยงดูของพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเรา จากครอบครัวไปสู่สังคมภายนอก เช่น โรงเรียน วัดหรือโบสถ์ หรือสถานที่ทางศาสนาที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็เพื่อนฝูงที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ก่อนที่จะไปกันต่อค่ะ แอดมินขออนุญาตเล่านิทานเรื่องนกแขกเต้าให้ฟังกันสักหน่อย เรื่องนี้เป็นนิทานชาดกที่แอดมินกับเพื่อนเคยแสดงเป็นละครในโรงเรียนสมัยเรียนอยู่ม.ปลาย ที่ถือว่าเป็นการเสริมประสบการณ์ชีวิตได้เป็นอย่างดีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องมันมีอยู่ว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีนกแขกเต้าสองตัวพี่น้อง อาศัยอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งภูเขาลูกนี้ ด้านทิศเหนือเป็นถิ่นของพวกโจรป่า ส่วนด้านทิศใต้เป็นถิ่นของพวกฤาษี ในช่วงที่นกแขกเต้าสองพี่น้องกำลังหัดบินอยู่นั้น วันหนึ่งได้เกิดพายุใหญ่ พัดอย่างแรงจนทำให้นกแขกเต้าทั้งสอง ถูกลมพัดไปคนละแห่ง ตัวหนึ่งไปตกอยู่ในหมู่บ้านโจร ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นตกอยู่ในถิ่นของพวกฤาษี นกตัวที่ตกอยู่กับโจรนั้นก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยมหาโจร ซึ่งอบรมสั่งสอนแต่เรื่องของการปล้นฆ่าอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ส่วนนกตัวที่ตกไปอยู่กับพระฤาษีนั้น พระฤาษีก็สอนสั่งแต่ในสิ่งที่ดีงาม ทั้งในเรื่องความคิด คำพูดคำจา และการกระทำ ดังนั้นเจ้านกตัวนี้ก็จะมีความดีงามตามที่ท่านได้สั่งสอนเอาไว้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระเจ้าปัจจาละ ผู้ปกครองนครอุตตาปัจจาละ ได้ทรงเสด็จออกไปล่าสัตว์ในป่าใหญ่ ในขณะที่กำลังไล่ล่ากวางอยู่นั้น กวางได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า พระองค์จึงเลยรีบตามไป โดยมีคนใกล้ชิดเพียงคนเดียวเท่านั้นเสด็จตามไปด้วยทัน แต่ตามจนเหนื่อยก็ไม่สามารถจับเจ้ากวางตัวนั้นได้ พระเจ้าปัจจาละก็เลยนั่งพักที่โคนต้นไม้ใหญ่ ในขณะนั้นเจ้านกแขกเต้า ตัวที่ถูกมหาโจรเลี้ยงนั้นไปเห็นเข้า มันก็พูดขึ้นมาเป็นคำหยาบคายสารพัด และพอเห็นพระเจ้าปัจจาละมีเงินทองติดตัวมามากมาย มันก็เลยรีบไปบอกกับโจรให้รู้ เพื่อที่จะมาฆ่าเพื่อเอาเงินทอง แต่พอโจรมาเห็นเข้าว่าเป็นใคร โจรก็เกิดกลัว เพราะเห็นว่าคงเป็นคนมีความสามารถในการสู้จึงถอยเสีย ส่วนเจ้านกแขกเต้าตัวนั้น ก็ได้แต่ร้องด่าว่าพระเจ้าปัจจาละอย่างเสียเสียหายหาย และพูดจาหยาบคาย จนในที่สุดพระองค์ก็ทนไม่ไหว เดินหนีจากไป เดินมาอีกทางหนึ่ง พระองค์ก็เข้าสู่เขตของพระฤาษี แล้วก็ไปเจอกับนกแขกเต้าตัวที่พระฤาษีเลี้ยงไว้ มันเป็นนกที่พูดจาไพเราะมาก แล้วก็เชิญชวนให้พระเจ้าปัจจาละไปพักผ่อนในสถานที่อันควร เพื่อรอพบพระฤาษี เมื่อพระฤาษีกลับมาเจอพระเจ้าปัจจาละ ก็ได้ทรงเทศนาสั่งสอนในเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำให้พระองค์เปลี่ยนใจเลิกล่ากวาง และบอกเล่าว่าก่อนหน้านี้พระองค์ได้ไปเจอกับนกแขกเต้าที่คล้ายกันกับนกตัวนี้มาก แต่กลับพูดจาหยาบคาย แล้วก็มีจิตใจที่โหดเหี้ยม พระฤาษีก็เลยเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วนกทั้งสองนี้เป็นพี่น้องกัน แต่เพราะถูกเลี้ยงมาต่างกัน ทำให้พฤติกรรมที่เป็นไปนั้นแตกต่างกันไป ตรงกับคำพูดที่ว่า คบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นคนนั้น เรื่องก็จบลงด้วยการที่พระราชาขอนกแขกเต้าของพระฤาษีไปเลี้ยง และเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตั้งตนอยู่ในราชธรรมอันดีตลอดชีวิตของพระองค์ ถามว่าแอดมินเล่นเป็นตัวละครใดในเรื่องนี้นะหรือคะ แน่นอนว่าบุคลิกแบบนี้ต้องแสดงเป็นนกแขกเต้าที่ถูกโจรป่านำไปเลี้ยงนั่นเองค่ะ ร้องแขกเต้าแขกเต้าเสียงดังลั่นห้องกันเลยทีเดียว เรื่องที่เล่านี้ก็เพื่อที่จะบอกว่า ตัวตนที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้ อาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราก็เป็นได้ แต่เป็นตัวตนในแบบที่ผู้อื่น และสิ่งแวดล้อมเป็นผู้บ่มเพาะหล่อหลอมเราให้เป็นตัวของเราในขณะนี้ แต่ถ้าเราเริ่มมีคำถาม เริ่มสงสัย และเริ่มอยากรู้ และอยากเป็นอย่างที่เรียกว่า เราสามารถเลือกเองได้แล้วล่ะก็ นั่นแหละคือการก่อเกิดกระบวนการ Self Awareness หรือการเริ่มทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นกันแล้ว คำถามต่อมาก็คือ การพัฒนา Self Awareness นั้นมันดีต่อตัวเราอย่างไรบ้าง สิ่งแรกก็คือ มันจะช่วยทำให้คนเรามีความมั่นใจมากขึ้นได้ ซึ่งบางคนที่ถูกเลี้ยงดูมาในแบบที่ฝึกให้ต้องช่วยเหลือตัวเอง ฝึกให้ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง ทำถูกบ้างผิดบ้าง และเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ พวกเขาส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่ถูกเลี้ยงมาแบบที่เรียกว่า ห้ามพูดห้ามเถียง ผู้ใหญ่ถูกเสมอ เหตุผลไม่มีอะไร นอกจากฉันเป็นผู้ใหญ่กว่า ฉันรู้มากกว่า ถ้าขัดคำสั่งหมายถึงทำผิด สิ่งนี้สามารถทำให้ผู้ที่ถูกเลี้ยงดูเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง และรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรก็ตาม ต้องขออนุญาตก่อนเสมอ เกิดคำถามขึ้นกับตัวเองตลอดเวลาว่า ทำไอ้นั่นดีหรือเปล่านะ ทำไอ้นี่ดีหรือเปล่าหนอ และรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอได้ง่ายๆ สิ่งที่สองคือ ช่วยให้มองโลกในแง่ดีได้มากขึ้น อย่างที่บอกไปค่ะว่า คนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง มักจะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพออยู่บ่อยๆ และความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองต่ำ ก็เลยเป็นคนที่มักจะมองโลกในแง่ร้ายได้ง่ายๆ แต่การที่คนเราเริ่มตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้น และทำให้เริ่มมองหาข้อดีของตัวเอง เริ่มรับรู้ถึงข้อดีของตัวเอง มองเห็นข้อดีของตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเราเองมีคุณค่า แล้วก็มองเห็นคุณค่าของตัวเอง การที่คนเราสามารถมองเห็นคุณค่าของตัวเองได้มากขึ้น ทำให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆมากขึ้นไปได้ด้วย และเมื่อเริ่มมองเห็นแง่ดีต่างๆในตัวเองได้มากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งมองเห็นโลกในแง่ดีได้มากขึ้นไปด้วยค่ะ สิ่งที่สามก็คือ มันทำให้สามารถแสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ความรู้สึกใดๆที่เรามี หรือความนึกคิดใดๆที่เรามี ในบางสถานการณ์ก็ไม่เหมาะที่จะแสดงออกไปอย่างเปิดเผย ดังนั้นการรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง จะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ง่ายๆ รู้ว่าสิ่งไหนควรแสดงออก และควรแสดงออกอย่างไรจึงจะเหมาะสมต่อสถานการณ์และกาลเทศะ นอกจากนี้แล้วยังช่วยในเรื่องของการจัดการกับอารมณ์แย่ๆ หรืออารมณ์ไม่ดีของตัวเองได้ดีขึ้น รู้ว่าเราจะทำอย่างไรให้ใจสงบได้บ้าง รู้วิธีการหาทางออก หรือวิธีการระบายอารมณ์ขุ่นมัวอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ สิ่งที่สี่คือ เข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น รู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้น การรู้ที่มาที่ไปของอารมณ์ของตัวเราเอง หลายครั้งที่ทำให้เข้าใจกรณีของผู้อื่นได้ว่า เพราะอะไรเขาจึงแสดงอารมณ์อะไรเหล่านั้นลงไป ทำให้เปิดใจในการรับฟังเหตุผลของผู้อื่นมากขึ้น และรับฟังได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นเช่นกันค่ะ สิ่งที่ห้าคือ ทำให้สามารถเข้าสังคมได้ง่ายขึ้น บางคนเป็นโรคกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการต้องไปพบปะพูดคุยกับคนใหม่ๆ ไม่รู้ว่าจะทำตัวอย่างไรให้เหมาะสม กลัวคนอื่นไม่ชอบ กลัวคนอื่นจะเอาไปนินทา จนทำให้กลายเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคม หรือบางคนก็กลายเป็นคนยอมคนอื่นตลอดเวลา เพื่อให้สามารถเข้าสังคมได้ เรียกว่าคล้อยตามผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ใครว่าอย่างไรก็ตามเข้าไปแบบนั้น ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะไม่ชอบหรือไม่พอใจ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ก็เลยได้แต่ยอมยอมตามๆเข้าไปอย่างนั้นเอง หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวมากเกินไป การรู้จักตัวเองมากขึ้น และยอมรับในตัวเองได้มากขึ้น จะทำให้เราสามารถเปิดเผยตัวตน และเข้ากับคนอื่นได้ง่ายขึ้นค่ะ สิ่งที่หกก็คือ รู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าควรพัฒนาสิ่งใดและปรับปรุงอะไร การรู้จักจุดอ่อนจุดแข็งนี้เป็นได้ทั้งเรื่องของการรู้ว่าอะไรที่เราชอบและไม่ชอบ อะไรที่เราถนัดและไม่ถนัด ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ ถ้าใครที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ และได้ศึกษาพัฒนาเกี่ยวกับ Self Awareness จะช่วยทำให้เราสามารถเลือกคณะที่ต้องการเรียนได้ดีขึ้น เข้ากับตัวเองได้มากขึ้น และเลือกอาชีพอย่างที่ต้องการได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ สิ่งที่เจ็ดก็คือ ทำให้ความฝันของตัวเองกลายเป็นความจริงได้ง่ายขึ้น คนเราส่วนใหญ่แล้วมักจะมีความฝันหรือความหวังเป็นของตัวเอง แต่บางคนก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า ฝันแบบนี้มันลมๆแล้งๆไปหรือเปล่า ฉันจะทำได้หรือเปล่า เกิดข้อสงสัยในตัวเองขึ้นมาเต็มไปหมด แต่เมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้น พัฒนาเรื่องความมั่นใจ รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะช่วยหล่อหลอมความเข้าใจในตัวเอง และพัฒนาความรู้ในอันที่จะก่อให้เกิดหนทางในทางปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่ความฝันของตัวเอง และทำให้มันกลายมาเป็นความจริงได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ สิ่งที่แปดคือ สามารถทำให้คุณกลายเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ การเป็นผู้นำที่ดีนั้น สิ่งที่ควรมีก็คือการมีบุคลิกภาพที่ชัดเจน เรียกว่าดูน่าเชื่อถือ แข็งแกร่ง กล้าตัดสินใจ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถที่จะนำผู้อื่นได้ น่าไว้วางใจ และเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก รวมไปถึงความสามารถในการจูงใจที่พอจะทำให้ผู้อื่นคล้อยตามได้อีกด้วย สิ่งเหล่านี้เริ่มมาจากการเป็นคนที่ตระหนักรู้ในตัวเองนั้นมากพอนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เราก็พอจะรู้เกี่ยวกับ Self Awareness กันไปบ้างแล้ว และรู้ว่าทำไมเราจึงควรเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมไปถึงรู้ว่ามันสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างไร สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเรียนรู้วิธีการในการช่วยพัฒนา Self Awareness ของตัวเราเองกันค่ะ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง แล้วมาฟังกันต่อในตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ